สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมมาเร็วดีๆเดินเร็ว มา ไปไหมเนี่ย เดินเร็วไปเดินเดิน นึกไปเล่นกายเดินไป สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยามเย็นแดดร่มลมตกนะครับประมาณห้าโมงกว่า แต่กับบรรยากาศก็ยังมี แดดอยู่น้อยๆนะครับแต่ไม่ร้อนแล้วครับผม ครับ แดดร่มลมตก นะครับ ป่าดีๆออกมาเดินเล่นนะครับ เสียโดมาแล้ว ให้น้องก็เข้าห้องน้ำก่อนครับ นี่ขี้ดื้อสามสี่ตัว นู่นครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แต่งตัวล่อครับวันนี้ ไปช่วยงานกันนะครับแล้วก็กลับมา ก็ยังทำงานเหมือนเดิมขยัน ขยันผุดๆเลยพ่อใหญ่ ไปดีๆ ไป ไปไปดูปู่ กองถ่านดีกว่าไป ไปเล่นกองถ่านไป ไปช่วยปู่เผาถ่านไป ไปไป ไปเร็วเดิน อ่ะยึด นั่งลง นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง นั่ง นั่งเร็วนั่งคอย นั่งก่อนเร็วนั่งคอยนั่งคอยก่อนเร็ว เร็วนั่งคอยก่อนเร็ว นั่งคอยเร็วนั่ง นั่งดิ นั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนเร็ว เนี่ยเนี่ยนั่งเนี่ยนั่งเร็วนั่งคอย นั่งก่อน หยุดไม่ไปนะ ไม่ไปนะหยุดมานี่มา เดินมานี่มาเร็ว นะเออ นั่ง นั่ง <laughs> นั่งก่อนเร็ว นั่งลง นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงเร็ว นั่ง นั่งคอยเร็วนั่ง นั่งเร็ว นั่งคอยก่อนเร็วนั่งคอยก่อนเร็ว เนี่ยนั่งเร็ว นั่งลง นั่งลง นั่งเร็ว นั่งลงก่อนเออนั่งคอย เอานั่ง เอาไปเดิน มา ทำไมอ่ะครับ ฮะมาตีน้องเหรอ ฮะ กลับไม้มาตรงไงอ่ะไปเดินไป กลับไม้ไปด้วยแต่ดื้อโดนตี ไปเดิน ไปเร็ว ไม่หรอกครับก็จะลาด ก็ขาไปถึงก็หักงดนี่ครับขาไปมานักกัน ไปเดินเอาไปตีน้อง แต่ดื้อไป ปล่อยก็กับลุงเดียมไม่อยากฝึกก็แล้วครับเอาแก บอกก็ว่ายึดพ่ออย่ากิน แกนั่นพ่อครับ ปล่อยก็ธรรมชาติครับให้ก็มีความสุขในชีวิต ที่ก็เป็นว่า แกอย่าให้ดื้ออย่าซนให้เจอความคำสั่งสัก สองสามอย่างพอแล้วครับ ขับไม้ไปกัน ได้ลมลมตกแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้ก็ จอรูนะครับจอรูให้อากาศมัน ให้ไฟมันกินดีนะครับ มีอากาศให้มันบางเนาะ อืม อ๋อ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้กินมาถึงนี่ใช่ไหมพ่อใหญ่ยังใช่ไหม
บ่ถึงเนาะ
อ๋อแต่นี่คือ
อ้วนมัน
อ๋อ
ตาย
ครับ โอ้แบบนี้นี่เอง คือกินจริงๆน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ
แล้วเป็นแฟน
อ๋อ โอ้เป็นเดือนก็เป็นเดือนจริงทั้งนั้น <laughs> เป็นเดือน แต่เป็นเดือนนี่ก็คือไอ้ไอ้ที่มันกินไปแล้วก็คือไม่เป็นไร อ๋อ
เหยียบ ดาดมันก็มอด
อ๋อ
ใหม่เรื่อย
ครับ
ใหม่เรื่อย
อืมโอ้นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านครับเราเรียบร้อยหมดสิ้น <laughs> ไม่ได้กินเรา นอกจากว่าจุดแบบสดๆได้ หรือไม่ก็ซื้อครับผม <laughs> ทุ่งยี่สิบยี่ห้า หมดซีดแบบนี้หมดซีด คาดว่าสองร้อยกระสอบได้บ่พ่อใหญ่ <laughs> เป็นร้อยแต่ว่าเป็นเป็นร้อยนะ
ร้อยได้ที่พอ
เนื้อไม้เหรอครับมันอยู่ที่เนื้อไม้ด้วยนะ
ใหม่ก่อน
อืม
ไม่บ่แกนไม่หว่า
ครับ
ไม่แกนไม่
มันอยู่ที่เนื้อไม้ด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นเนื้อไม้ดีๆมันมันได้อยู่เนาะ
ไม่แกนแกนมันก็ไม่มันบ่เบิด โอ้มันบ่พวก
อืม
จะหลาย
ครับ นี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้าน ครับ เรารุ่นหลังๆหมดสิทธิ์ทำแบบนี้หมดสิทธิ์ ดูครับ <laughs> เป็นเดือนได้จริง ไปเอาน้ำให้วัวแล้วนะครับ พอแย่แกอายอายกลองครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ <laughs> แต่แกก็น่ารักครับผมใจเย็น เล่นกับน้องดีๆนะ เข้าใจไหมที่บอกไว้ฮะเข้าใจนะเสียนะ นี่ครับแดดร่มลมตกแล้วครับผม บรรยากาศสวยงาม ดูกับความขยันของพ่อใหญ่ อ่าครับ ดูครับ ไม่ยึดเลยครับ ยึดอย่างเดียวเวลามีงานมีการหรือว่ารับ คือมีแต่ลูก ให้แกยึดนะครับ <laughs> แต่คือด้วยคนแก่นะครับคนสมัยก่อนเขาขยันกับผู้เฒ่าผู้แก่คือเขาคือว่างซึ่งก็ คือเขาว่างไม่ได้ครับเขาคนทำงานมาตั้งแต่นุ่ม นะครับผม มีแต่พอเอกบอกว่าเออบ่ต้องเฮ็ดดอกบ่ต้องทำดอกเออจ้างเขาจังสั้นจังซี่แต่ไม่ครับแก เล็กๆเล็กๆน้อยๆที่แกทำได้แกก็ไม่เคยจ้างเขา ขยันนี่ครับ ตาครับแกออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับดีกว่านอนอยู่เฉยๆซื่อๆนี่นะครับกินด้วยกว่าจะกินตึงนี้ครับ ระยะ โอ้ยสุด เป็นเดือนไหนจริงครับ อืม ไปเป้าต่อนู่นอีกครับ นั่นแกเป้าหมดครับเพราะว่ามันนั่นหมด สองตัวนี้ก็ยังเล่นเด็กๆกับร้อยเล่นกันไปครับดีๆ เสียโด ก็ได้บาดใจกับล้ำมองเน้นไหมครับนั่นนั่น เล่นกับน้องจากแป๊บเลยก็หันมองแต่บ้านเด็กครับว่าเออออกมาไหมจะเงอคอยด้วยครับ จนบางทีหลงเดียวว่าไม่ต้องกินแล้วข้าว ไม่รักน้องเอาเลย ดูให้จนเหลือเล่นแป๊บเดียว ดูครับ ตึงงานการในทำไรได้วันนี้ อ่ะ ใจ <laughs> มาอยู่กับหลงกับรอย ทำไรกับเบลอเบลอไปหมดสมอง <laughs> เสียโด เสียมาอันนี้แหละครับก็ว่า <laughs> ความรักทำให้เสียมา <laughs> สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เดี๋ยวดีๆก็เล่นกับเสียโดสักพักนะครับผม แล้วก็กลับไป หาข้าวหาปลากินนะครับผม แล้วก็เล่นสักพักครับส่วนหมูอ้วนก็อยู่กับแม่เขาครับ เดี๋ยวแม่ก็จัดการเองเพราะว่าต้องกักบริเวณแล้วซน <laughs> ตึงอย่างได้เห็นเสียโดกับดีดี้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวไรหรือว่ามีจะแบหน่อยจ้องตัวเดี๋ยววิ่งป้านเดี๋ยวเขาเห็นนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกัน อาการ <laughs> การซับการซ่ายเกิดขึ้นอีกกับ งานข้าวอีกสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆวันนี้ เอฟ ซี ชาวอุดรเจอกันได้นะครับผม น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเล่นอยู่ที่นั่นนะครับถ้าลุงเดียจำไม่ผิดนะ น่าจะอุดร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม